หมอนทองครับ พุ่มสวยๆกระโดงสวยๆนะครับ สี่รากครับ วิธีการส่งนะครับเหมารถส่งอย่างเดียว ไม่มีเก็บปลายทาง แล้วก็ไม่มีส่งไปรษณีย์นะครับ เพราะว่าส่งไม่ได้ครับต้นมันสูงนะครับ เมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบนะครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้ก็มาดู หนามดำนะครับสามรากไซส์สวยๆเลยครับ นี่ครับเกือบสองเมตรนะครับ ต้นละพันห้านะครับสามราก ใครซื้อหลายต้นนะครับ เอาพันสามครับผม หมอนทองครับ พุ่มสวยๆกระโดงสวยๆนะครับ สี่รากครับ อันนี้สี่รากสองพันเอาพันห้าครับ ถ้าเป็นสามรากนะครับ เอาพันสามพันสองครับ มีหลายรุ่นแล้วก็มีพันเดียวด้วยนะครับ หมอนทอง ครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้ไม้ที่แข็งแรงนะครับ ใครเคยปลูกรากเดียวแล้วตายนะครับ มาลองแบบนี้ไปปลูกได้นะครับ ลูกค้าผมมาไปนะครับ รอดเกือบหมดเลยนะครับ มีแค่คนลืมรดน้ำหรือรดน้ำน้อย หรือรดน้ำห่างเท่านั้นนะครับ ที่มีอาการใบไหม้แล้วก็โตช้านะครับ นอกนั้นโตดีหมดนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ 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 แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง ครับ สวนพลอยสุวรรณพันไม้อยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับ ไซส์นี้นะครับสี่ราก สองพัน เอาพันห้าครับ ถ้าสามรากนะครับ เอาพันสอง พันสามครับ แล้วก็มีเสริมรากเล็กสุดนะครับ แปดร้อย เก้าร้อย ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ